สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุไฟครับราศีเมษราศีสิงห์และชาวราศีธนู สถานะคนคุยจะพัฒนาอย่างไรต่อ ตลอดเดือนนี้เรามาดูคำทำนาย และดวงชะตาสำหรับเรื่องของความรักนะครับกับสถานะคนคุยที่เป็นอยู่ของชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์จะพัฒนาในรูปแบบไหนต่อจากนี้ มาดูคำทำนายครับผมจะบอกทั้งหมดสามใบในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ครับของสถานะคนคุยนะครับเรามาดูคำทำนายว่าในเดือนนี้เองเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษสิงห์และธนูจะเป็นอย่างไรนะครับพนูพลังงานที่อยากจะบอกคุณและการสื่อสารที่อยากจะบอกครับลำดับแรกนะครับเด่นชัดที่สุดเลยคือเรื่องของความใจดีและความใจกว้างครับแปลว่าตลอดเดือนนี้เองเนี่ยสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยคุณจะเปิดรับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบครับแม้จะอยู่ในสถานะคนคุยคุณก็อาจจะเปิดรับใครบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณตลอดเดือนนี้ได้ด้วยนะครับในกรณีเดียวกันคือความโดดเด่นในความเป็นคุณไปพบเจอใครไปพบเจอเพื่อนไปพบเจอเพื่อนใหม่ๆไปพบเจอการเข้าสังคมใหม่ๆไปพบเจอคนที่ทำงานร่วมกลุ่มใหม่แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้ตกหลุมรักใครแบบง่ายๆรวมถึงเขาเองก็จะตกหลุมรักคุณได้แบบง่ายๆด้วยเช่นกันครับศักยภาพในความเป็นตัวคุณและออร่ามันเจิดจรัสนะครับแปลว่าสถานะคนคุยที่เป็นอยู่ณเวลานี้น่าระแวงเพราะว่าชาวเมษสิงห์ธนูเองเนี่ยมีความโดดเด่นในความเป็นตัวตนเลยทำให้มีการอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยครับลำดับที่สองรองถัดมาครับยังคงต่อเนื่องในความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปนะครับในที่นี้เองเนี่ยก็หมายถึงมีโอกาสที่จะคนเก่าๆกลับมานะครับจากสถานะที่เลิกลากันไปแล้วก็มีโอกาสได้กลับและหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งแต่กรณีเดียวกันเนี่ยลำดับแรกเนี่ยคือเรื่องของการเปิดรับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบครับไม่แปลกใจที่จะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับมานะครับมาอยู่ในสถานะคนคุยอีกครั้งรวมถึงการไปพบเจอคนใหม่ๆของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี้จะเป็นที่ตกหลุมรักของใครใครๆได้ง่ายๆด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับลำดับสุดท้ายเองนะครับเด่นชัดที่สุดเลยคือเรื่องของปัญหานะครับแต่ว่าปัญหาในที่นี้เองเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มาพร้อมกับการรอคอยความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และชาวราศีธนูไม่เหมาะกับความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันรักทางไกลไม่เหมาะเลยโดยสิ้นเชิงนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันห่างกันอยู่คนละที่อยู่คนละถิ่นอยู่ต่างแดนนะครับอยู่ต่างจังหวัดเกิดขึ้นเนี่ยเป็นรักต่างเชื้อชาติไม่เหมาะทุกกรณีเพราะว่าชาวธาตุไฟเนี่ยมักจะชอบอยู่ใกล้ชิดนะครับหรือติดความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ตัวแบบนั้นนะครับเลยไม่เหมาะกับความรักที่ต้องอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันรักแบบมีช่องว่างรักแบบมีระยะห่างแบบนั้นถือว่าไม่เหมาะกับดวงชะตา ของชาวธาตุไฟเลยทุกประการครับแต่ก็เดียวกันเราพูดถึงสถานะคนคุยแปลว่าสถานะคนคุยจะยังคงอยู่ครับกับความสัมพันธ์นี้แต่ชาวธาตุไฟเองแล้วเนี่ยยังคงเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยเช่นกันคนคุยไม่ได้มีแค่หนึ่งครับแต่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งเป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยชาวธาตุไฟเนื้อหอมครับไปที่ไหนก็มีแต่คนตกหลุมรักนะครับมีแต่คนอยากคุยด้วยมีแต่คนอยากเข้าหานะครับแต่ในที่เองเนี่ยไม่เหมาะทุกกรณีคือรักทางไกลหรือรักที่ต้องอยู่ห่างกันครับสำหรับสถานะคนคุยเนี่ยหากจะถามว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาต่อในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่กรณีเดียวกันเนี่ยชาวธาตุไฟเองรู้สึกว่าหากจะมองถึงความสัมพันธ์ในสถานะคนคุยอย่างเดียวอาจจะยังไม่พออยากจะเปิดรับใครใหม่ๆเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับดวงชะตาชีวิตรวมถึงคนเก่าๆเนี่ยก็มีโอกาสวนเวียนกลับมาตลอดเดือนนี้ด้วยนะครับแปลว่าช่วงนี้เองเนี่ยเดือนกันยายนชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูเนี่ยเนื้อหอมนะครับมีคนอยากเข้าหามีแต่คนอยากพูดคุยด้วยรวมถึงสถานะคนคุยเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมองใครบางคนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะช่วงนี้สำหรับเมษสิงห์ธนูตลอดเดือนกันยายนนี้ครับ